สูงอายุในพื้นที่ตำบลลาดสวายนะคะที่มาตลอดนะคะ ทั้งเรื่องของการฝากบ้าน และที่สำคัญนะคะเราก็ได้รับมานะคะ
เป็นกลุ่มที่สุขภาพแข็งแรง สามารถดูแลตัวเองได้ทำประโยชน์ให้คนอื่นได้ กลุ่มนี้แหละค่ะเราจะผลักดันให้ เข้าไปสู่ชมรมผู้สูงอายุที่เข้มแข็งตลอดจน เทศบาลเมืองลาดสวายเพื่อจะไปต่อทางเทศบาลตั้งงบประมาณโครงการได้เพื่อสนับสนุนอะไรคะสนับสนุนอะไรคะ ถามว่าแล้วต่อไปล่ะเช่นการทดลองแบบต่อไปที่อยู่ฟากนี้ทั้งแถวเลยค่ะวันนี้ท่านคะก็จะก้าวเดินในเรื่องของการดูแลสุขภาพประชาชนไปด้วยกันนายกเทศมนตรีเมืองคูคตโรงแรมส่งเสริมสุขภาพตำบลราชสวายทั้งสองแห่งที่มาด้วยนะคะซึ่งท่านก็มาเป็นท่านเป็นกำลังสำคัญในการที่ขับเคลื่อนงานค่ะลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมในครั้งนี้นะคะจะขออนุญาต
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี ก็วันนี้ก็เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอีกวันหนึ่งนะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบครับในขณะนี้เนี่ยสังคมของประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งก็ทำให้ในเรื่องของสุขภาพต่างๆเนี่ยนะครับมีความสำคัญในการดูแลประชากรนะครับโดยเฉพาะประชากรที่ยังคงมีสุขภาพที่ดีหรือยังไม่ทราบนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีความเริ่มต้นของโรคหรือว่าอันตรายต่อสุขภาพอย่างไรนะครับผมคิดว่าตรงจุดนี้เป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญนะครับในการที่จะต้องดูแลในการป้องกันนะครับแล้วก็ ส่งเสริมสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะประชาชนคนไทยในท้องถิ่นทุกคนนะครับด้วยเหตุอยู่ในการป้องกันนะครับแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพของประชาชนเนี่ยเป็นไปด้วย ดีนะครับซึ่งเหตุนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถดำเนินการได้เลยนะครับถ้าเราไม่ทราบในเรื่องของข้อมูลนะครับของประชากรต่างๆซึ่งเป็นข้อมูลฐานที่มีความสำคัญ ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เล็งเห็น จุดนี้นะครับก็เลยเกิดในเรื่องของตัวแอปพลิเคชัน IH Pro ขึ้นมานะครับในการที่จะดำเนินการจุดนี้ซึ่งก็ได้รับความเห็นชอบนะครับจากไม่ว่าจะเป็นท่านสาธารณสุขจังหวัดนะครับแล้วก็ ในพื้นที่เองนะครับโดยเฉพาะท่านนายกซึ่งมีความสนใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์นะครับของประชากรในเขตของเรานะครับซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกภาคส่วนในที่นี้นะครับโดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรีเมืองลาดสวายนะครับ เทศบาลเมือง ลาดสวายนะครับแล้วก็ทางภาคส่วนของราชการไม่ว่าจะเป็น หวัดนะครับ แล้วก็ท่านท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีนะครับ ในการที่ทำให้เกิดนะครับ MOU หรือว่าบันทึกข้อตกลงดีๆ ขึ้นมาในครั้งนี้ และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการดำเนินการในครั้งนี้จะสามารถขยาย แล้วก็หรือกระจายตัวไปนะครับ ไม่เป็นประโยชน์เฉพาะในเขตเทศบาลนะครับ อาจจะเป็นในทั้งจังหวัดปทุมธานี จังหวัดใกล้เคียงในเขตสุขภาพที่ 4 ของเรา
โรงพยาบาลต่างๆนะครับทุกโรงพยาบาลครับมีคนป่วยไปใช้บริการกันอย่างมากมายเหลือเกิน อันนี้คือเรื่องจริงที่เราเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยเราไปโรงพยาบาล อย่างน้อยๆครึ่งวัน หรือบางครั้งอาจจะต้องใช้เวลาทั้งวันอยู่ที่โรงพยาบาล นะครับแล้วก็พอดี ผมไป พอใจ ในการทำงานของ บุคลากรที่นั่น แล้วก็ รักษา ผู้ที่เจ็บป่วยในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นกายภาพ
สุขนะครับ เรื่องของ การดูแลผู้สูงอายุนี่เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่กระทรวงมองว่าอนาคตเป็นสังคมที่เราต้องเจอเราต้อง กับประชากรที่เข้าสู่วัยสูงอายุนะครับ ซึ่ง ปทุมธานีเราเป็นพื้นที่ที่ได้เปรียบนะครับ มีข้อได้เปรียบหลายอย่าง อันที่หนึ่งคือเรามี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัย ที่มีความรู้มีองค์ความรู้มี ความรู้ด้านการจัดการด้านผู้สูงอายุอะไรเงี้ยครับ มีโรงพยาบาล มีศูนย์ที่ของ
ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับเมืองลาดสวายของเรา ผมอยากจะบอกภาพใหญ่ก่อนว่าประเทศไทยเนี่ย ถึงใครจะมองยังไงเนี่ยแต่ถ้าในระบบราชการแล้วเนี่ยไม่มีช่องว่างในการดูแลประชาชน เรามีส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นและเรามีระบบการจัดเก็บภาษีที่หล่อเลี้ยงทุกเส้นเลือดของเราที่ให้ดูแลประชาชนเนี่ยได้ดีมากนะครับเราไปที่ไหนก็น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกอันนี้เป็นจุดสำคัญของประเทศไทยเราที่แบบสุดโต่งการด้านการศึกษาก็คือ <coughs> บางกะดีหรือแม้กระทั่งบางแห่งก็ทำศูนย์ฟอกไต นะไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความจำเป็นและเป็นคนจนเป็นโรคของคนจน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทศบาลดูแลอย่างนี้ก็เมืองลาดสวายด้วยนะครับก็ขอถือว่านิมิตหมายที่ดี
เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ท่านเป็นแกนนำในการผลิตอาสาบริบาลท้องถิ่นให้จังหวัดปทุมธานีซะด้วยซ้ำจึงเกิดระบบการดูแลระยะ นะคะที่ฉันขอเรียนเชิญ 11 ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องมือในการทำงานที่จะเกิดขึ้นภายหลัง MOU ในครั้งนี้ค่ะ